มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของแวดแวดวงครูบาอาจารย์ ปกติแล้วนี่ระหว่างครูกับนักเรียนเวลาที่มีข่าวออกมาส่วนใหญ่มีแต่ครูทำร้ายนักเรียนนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับจะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ครับนั่นคือครูโดนนักเรียนทำร้ายครับ นะฮะโดนนักเรียนทำร้ายและก็ครูไม่มีการตอบโต้แต่ประการใดครับ นะฮะ โดนนักเรียนทำร้ายเพราะครูจะคิดว่าครูจะตัดผมครับและก็ทุบตีนะฮะทุบตีครูครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านจังหวัดนะฮะอยู่ที่ทางด้านอีสานด้วยนะฮะอยู่ที่อีสานด้วยครับอ่าจังหวัดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับและก็ดูเหมือนว่านักเรียนคนนี้ก็จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอารมณ์รุนแรงครับ ซึ่งไทยรัฐนะฮะได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับได้น่าสนใจครับเอาเริ่มต้นนะฮะแล้วก็มีคลิปอันนี้ต้องขอบคุณทางด้านไทยรัฐด้วยนะครับทางด้านไทยรัฐด้วยครับ โดยทางด้านไทยรัฐบอกว่านะครับ ไทยรัฐบอกว่า นักเรียนม สอง ผมยาวครูจะตัดต่อหน้าเพื่อนไม่พอใจผลักล้มกระทืบคว้าเก้าอี้ฟาดแต่ว่าทางด้านครูเองก็ไม่ได้มีการตอบโต้แต่ประการใดนะครับ ตอบแต่ประการใดเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงคุณครูนะฮะฟังเสียงคุณครู
จะให้มาตัดตรงแต่งให้สักหน่อย แล้วก็จะให้ไปตัดที่บ้านนะครับ ก็เลยพากันเดินมาตรงนี้ แล้วพอเดินมาเขาก็ก้มลงนะครับ ผมก็ไม่ได้ระวังว่าเขาจะทำอะไรนะครับเขาก็หันมาเขาก็ผลักผมเลยครับ ผลักผมผมก็ล้มตรงนี้ครับ ใส่เก้าอี้แล้วก็ตามมาเขาก็กระทืบซ้ำ
กระทืบไปกี่ครั้งครับ
น่าจะสองสามครั้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็เจ็บหน้าอกอยู่อันนี้น่าจะโดนจังๆทีนี้ผมก็
นะแล้วจาก
พยายามตะเกียกตะกายลุกนะครับปิดป้องลุกมาได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไร ผมก็พยายามมา มารวบตัวเขาไว้นะครับ ว่าพอแล้วพอแล้ว แต่เขาก็แรงเยอะครับ ก็เลยฟึดฟัดไปอีกนะครับ ทีนี้ฟึดฟัดมาปั๊บเขาก็ตอนแรกจับกรรไกร ผมก็คิดว่าเขาจะแทงผมผมก็เลยดูอยู่ว่าจะทำไงเขาก็เลยทิ้งกรรไกรแล้วก็จับเก้าอี้สีแดงนะครับ จับเก้าอี้สีแดงฟาดใส่ผมผมก็เลยเอาแขนนี่กันไว้ นี่ครับก็ก็เป็นแผลอย่างนี้
ครับ
อ๋อเป็นรอยช้ำตรงนี้นะ
ครับเป็นเป็นแผลโดนเก้าอี้นะครับ
ครับนี่เป็นคำบอกเล่าของครูนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับนะฮะ โดยทางด้านนะครับไทยรัฐรายงานบอกว่าเป็นนักเรียนชั้นม สอง อายุเพียงแค่สิบสี่ปีเองครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับผมยาวมาโรงเรียนแล้วก็ครูผู้ชายสอนสังคมพาเข้าห้องจะตัดผมจู่ๆเด็กคนนี้ลุกขึ้นมาทำร้ายครูผลักล้มแล้วก็กระทืบที่หน้าอกสองครั้งสามครั้งครับไม่หนำใจครับนะฮะยังคว้าเก้าอี้ฟาดจนตัวในระบมครับเพื่อนร่วมห้องบอกครูไม่ตอบโต้อะไรเลยส่วนเด็กเชื่อว่ามีการวางแผนมาก่อนว่าจะมามีการทำร้ายครูครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับเวลา สิบนาฬิกาของวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกลุ่มไลน์ในจังหวัด ในไลน์ในกลุ่มจังหวัดเลยนะครับมีการแชร์ข้อความเด็กนักเรียนมัธยมคนหนึ่งไม่พอใจครูที่จะตัดผมผลักครูจนล้มจากนั้นก็กระทืบ ตามไลน์นี้บอกว่า สามถึงสี่ ครั้งแต่ว่าครูบอกว่าประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับแล้วก็เอาเก้าอี้นี่ฟาดใส่ครูครับคว้ากรรไกรจะแทงครูแต่ว่าเพื่อนในห้องเข้ามาห้ามไว้ทันเหตุเกิดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลห้าบ้านหนองผักก้ามตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่โรงเรียนดังกล่าวนะครับเพื่อสอบถามกับนายชันศักดิ์ราชโยธาครูสอนวิชาสังคมศึกษาครับผู้ที่ถูกนักเรียนนี่ทำร้ายก็เล่าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเกิดขึ้นในราวๆบ่ายสามของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นคาบเรียนชั่วโมงสุดท้ายครับ เห็นนายต้นนะครับอายุก็สิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นม สองทับสอง ไว้ผมยาวจึงให้มาตัดผมที่ห้องโดยจะตัดที่ปลายผมนะครับและก็จะให้ไปตกแต่งต่อที่บ้านครับ เป็นการแต่ว่าตัดต่อหน้าเพื่อนนักเรียนร่วมสิบคนขณะที่นักเรียนกำลังนั่งที่เก้าอี้จู่ๆก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็ผลักครูนี่ล้มครับจากนั้นก็ใช้เท้านี่กระทืบ ที่หน้าอกครับแล้วก็กลางหลังอีก สามถึงสี่ ครั้งหลังจากนั้นก็เอาเก้าอี้พลาสติกครับฟาดเข้าที่ร่างครับหันไปหยิบกรรไกรที่ตกอยู่ที่พื้นตนเองเห็นท่าไม่ดีจึงเข้ารีบเข้าไปคว้าตัวและก็แย่งกรรไกรมาได้ส่วนเพื่อนในห้องเองก็รีบมาช่วยห้ามครับซึ่งตนเองก็ไม่ได้มีการต่อสู้หรือว่าทำร้ายเด็กแต่ประการใดเพราะเข้าใจว่าเป็นลูกศิษย์และก็ยังเด็กอยู่ครับส่วนสาเหตุนั้นตนเองก็ไม่ทราบว่ามีอะไรเป็นแรงจูงใจนะครับนี่เป็นคำพูดของครูนะครับ ในขณะเดียวกันนักข่าวเองก็ไปสอบถามเด็กชายแดงนามสมมุติตามท้องเรื่องครับอายุสิบสามปีซึ่งก็เป็นเพื่อนในห้องเรียนนั่นแหละที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่านะครับเมื่อวานก็คือวันที่หนึ่งเอ่อเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเพื่อนมาบอกว่าจะตีครูวันครับ โอ้เด็กชายแดงว่านะครับเพื่อนมาบอกว่าจะตีครูครับจนเมื่อช่วงบ่ายสามครูเรียกเพื่อนมาตัดผมซึ่งอย่าผิดระเบียบของโรงเรียนแต่ว่าเพื่อนนี่กลับผลักครูนี่จนล้มครับแล้วก็ทำร้ายครู สองถึงสาม ครั้งต่อยไม่ยั้งแล้วก็ยังใช้เก้าอี้ฟาดจนเพื่อนๆเข้ามาห้ามแต่ก็โดนศอกของเพื่อนทำให้ปากแตกแล้วก็ฟันหักอีกต่างหากด้วย บอกว่าขอทีขอทีแปลว่าเพื่อนให้มาหลายทีเลยครับผมส่วนครูเองก็ไม่ได้ตอบโต้นักเรียนแต่ประการใดเพื่อนๆเห็นกันทุกคนครับ ในขณะที่นางสาวเพนนะครับครูในโรงเรียนก็เล่าว่าครั้งแรกที่ได้ยินมารับไม่ได้เลยนักเรียนที่ครูอุตส่าห์สอนรับไม่ได้จริงๆไม่เคยได้ยินว่านักเรียนทำแบบนี้มาก่อนครับนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังเขาไม่มีสติมีการคิดวิเคราะห์วางแผนไว้ก่อนว่าจะทำร้ายครูครับ นี่เป็นข้อมูลจากทางด้านไทยรัฐครับ ในขณะเดียวกันทีนี้พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับไทยรัฐเองก็กระเฮียนกระหือรือครับนะฮะขอติดตามข้อมูลนี้อย่างใกล้ชิดนะครับอย่างใกล้ชิดครับ ก็ล่าสุดทีนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปที่โรงเรียนนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือโรงเรียนเทศบาลห้าบ้านหนองผักก้ามตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยนะครับ เป็นสถานที่เกิดเหตุที่นักเรียนชั้นม สอง ทำร้ายครูสอนวิชาสังคมศึกษานะครับที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็พบว่าพ่อแม่และก็นายต้นนะครับนักเรียนชั้นม สอง ที่ทำร้ายครูชันศักดิ์ราชโยธาครูสอนวิชาสังคมจนร่างกายระบมนี้ครับเข้าพบกับนางมณพร ปุญญพงศ์รองผู้ในการโรงเรียนและก็ครูฝ่ายปกครองครับนะฮะที่ห้องประชุมของโรงเรียนโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังด้วยใช้เวลาในการพูดคุยกันอยู่ราวๆสี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีจากนั้นได้เดินออกจากห้องประชุมโดยไม่ขอให้รายละเอียดต่อผู้สื่อข่าวบอกว่าอยากจะรู้อะไรให้ไปสอบถามรองผอ.โรงเรียนเอาเองเหมือนกันครับ เจ้าตัวไม่ยอมให้ข้อมูลนะครับอยากรู้อะไรให้ไปถามให้ไปถามรองผอ.ครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านนักข่าวเองก็เลยไปพบกับท่านรองผอ.โรงเรียนนะครับก็คือนางมณพรปุญญพงศ์ครับ โดยทางท่านท่านรองท่านรองเองก็เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวบอกว่าได้สอบถามพ่อแม่และก็ตัวเด็กแล้วโดยเบื้องต้นนะครับทางพ่อแม่ไม่ได้พูดอะไรส่วนน้องบอกว่าไม่มีเหตุจูงใจอะไรครับไม่เคย ไม่เคยโกรธแค้นครูด้วยครับเพิ่งเคยเจอครูครั้งแรกครับเพียงแต่น้องเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงครับโอ้ เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับคือลงมือทันทีแน่ตามนโยบายของท่านชัชชาติเลยครับทำงานทำงานทำงานแต่ว่าคนนี้แทนที่จะทำงานก็คือลงมือเหมือนกันแต่ว่าลงมือเอ่อต่อยตีครับ โดยไม่มีเหตุผลและน้องต้องกินยาตลอดอ๋อแสดงว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยนะกินยาตลอดทำให้ครูและก็นักเรียนตอนนี้เกิดความกลัวครับแต่วันนี้ได้พูดคุยกับพ่อแม่และก็น้องแล้วขอให้ผู้ปกครองดูแลในช่วงนี้และก็ให้น้องพักเรียนไปก่อน สองถึงสาม วันเพื่อไปพูดคุยกันครับนี่ โดยทางโรงเรียนเองก็ไม่คิดว่าจะทอดทิ้งนักเรียนนะและก็จะให้ความช่วยเหลือนักเรียนทุกคนส่วนกรณีที่น้องมีการแชท ไลน์ในกลุ่มเพื่อนข่มขู่ครูไม่คิดว่าจะเป็นจริงจนกระทั่งมาเกิดเหตุครับและก็น้องก็เคยก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งกับครูผู้หญิงครับแต่ไม่ถึงกับลงไม้ลงมืออย่างนี้ก็เลยอยากจะให้ผู้ปกครองดูแลน้องไปก่อนในช่วงนี้แล้วก็โรงเรียนจะช่วยดูแลอีกทางหนึ่งครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์อาจจะเป็นก็เป็นไปได้ว่าคือน้องอาจจะมีโรคประจำตัวนะครับอาจจะเป็นสมาธิสั้นหรือว่าอาจจะมีอาการอย่างอื่นนะครับหรือว่ามีอาการไฮเปอร์อะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับก็คงจะต้องติดตามต่อไปว่าทางโรงเรียนจะมีทางออกหรือไม่แล้วก็ผู้ปกครองจะต้องให้ให้ความร่วมมือหรือไม่นะครับจะต้องรักษาหรือไม่ประมาณนี้ครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ครูเองก็รู้นะครับและก็ไม่มีการตอบโต้กับนักเรียนแต่ประการใดนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้พูดง่ายๆว่า สังคมเองก็มองว่าคือครูไม่ผิดนะฮะไม่ผิดและขณะเดียวกันก็ ดูเหมือนว่าทางด้านนักเรียนเองก็เข้าข้างครูตอนนี้ว่าครูเองไม่มีการตอบโต้ทำร้ายนักเรียนแต่ประการใดครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้บริหารเองก็คงจะต้องมีการประชุมครูนะครับประชุมนักเรียนว่าเหตุการณ์นี้จะคลี่คลายอย่างไรอาจจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ แล้วก็บางโรงเรียนก็จะแก้ปัญหาด้วยการผลักดันให้ ผู้ปกครองนำเด็กคนนี้ออกจากโรงเรียนครับนี่ถ้าเผื่อบางโรงเรียนก็จะแก้ปัญหาอย่างนี้ครับแทนที่จะ ช่วยกันแก้ปัญหาให้เด็กเขาคลี่คลายหรือว่าต้องเอานักจิตวิทยามาพูดคุยหรือว่าจะต้องพาไปรักษานะครับแต่อยากจะผลักดันได้ง่ายครับด้วยการผลักดันให้พ่อแม่นำเด็กนี้ออกจากโรงเรียนครับเนี่ยการแก้ปัญหาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อได้ผู้บริหารที่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาวัยรุ่นนะครับมีการพูดคุยสร้างความเข้าใจก็จะสามารถคลี่คลายได้ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ครับตรงไปที่นี่ครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่คือเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านมีการรับอัปเกรดรถของคุณด้วยนะครับด้วยอะไรและก็ชิ้นส่วนที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับทำให้รถมีสมรรถภาพสมรรถนะที่ดีขึ้นคุณภาพที่ดีขึ้นครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับและก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี ล่าสุดนี้ยังมีการให้บริการเป็นตรอด้วยนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดทุกวันครับ สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยนี่เป็นไฮไลท์เลยครับ เรียกว่ารถมาควรมาเอกสารมาเงินมาที่เหลือคุณกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้ทางอุบลสวิตจะบริหารจัดการให้พอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับอ่า แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหน อันนี้คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับทำให้เราสวมใส่แล้วก็สบายตาตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่เยื้องๆกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพครับนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันน้ำมันเหลืองทั่วทั้งประเทศเลยนะครับนะฮะตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่อุบลเรานะครับโดยทีมงานของ Clean Radio มีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนะครับของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio ครับ